โอเคทุกคน วันนี้วันที่ 25 กุมภาแล้ว แล้วเราก็จะไปย้ายของจากหอกัน เพื่อที่จะกลับมาบ้านแบบสมบูรณ์นะ แล้วก็วันนี้จะไปหางานทำด้วย มีแม่ไปด้วยน่าจะดีขึ้นนะ คิดว่านะ แค่ไม่รู้สิ ถ้าเกิดแม่ไปอาจจะดีขึ้นก็ได้ เดี๋ยวต้องเตรียมเอกสารบัตรประชาชน เพื่อที่จะไปสมัครงาน ต้องหาที่ทำงานบ้างแล้ว โอเค ไว้เจอกัน เดินทางกัน
ถ้าเรียนจบหกมันก็ง่าย อายุ 18 มันจบ
โอเค ตอนนี้มาถึงหอละ แล้วก็เดี๋ยวขนของย้าย ไม่รู้ว่าพี่จะอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่ หอเขาล็อกข้างนอกอะ
พี่เบียร์ ไม่ออกมาสักที พี่เบียร์
รีบๆ รถจอดได้ไม่นาน ประมาณตี
หลังจากนั้นเราก็มาพักดื่มกาแฟ ร้านกาแฟ ไม่รู้มาทำไมนะ แต่ก็โอเค ไหนบอกจะไปหางาน ก็ไม่ได้ไปสักที มาดื่มกาแฟกันแล้วกัน หาเย็น เย็นๆ เราออกมา นั่งกินกาแฟแล้วก็ คุยกับแม่เราว่าเราจะกลับไปเรียนอีกรอบนึง ก็คือ สรุปก็คือเราจะกลับไปเรียนนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้ทำงานต่อแล้ว ก็ โอเค ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรเนาะ กลับไปเรียน หวังว่ามันจะดีขึ้น โอเค ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็ง่วงมากๆ ซึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรมาถึงได้ง่วงอะนะ แต่ก็ นั่นแหละ ตาจะปิดแล้ว งั้นก็วันนี้ไปนอนก่อนนะ ฝันดีทุกคน โอเค พอเราตื่นเราก็มีความคิดว่าเราอยาก กลับไปทำงานแบบเดิมบ้าง ก็คือ อันนี้เป็นโมเดล อันเก่าของเราที่ทำทิ้งไว้ แล้วก็มันยังดูไม่สมบูรณ์อะนะ เพราะว่ามันยังดูเอียงๆอยู่เลยเห็นไหม มันยังแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เราก็ไม่คิดว่าจะทำหอไอเฟลแบบเดิมแล้วนะ เราน่าจะทำอย่างอื่นหาไอเดียแบบใหม่ทำแทน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร แต่ก็คิดว่าน่าจะทำอันเนี้ยแหละ น่าจะทำเป็นโมเดลอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ คงต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะทำเสร็จ ก็ไปติดตามดูกันนะ จากนั้นเราก็มานั่งหาข้อมูลกันว่าเราจะหาอะไรทำดี เราจะหาโมเดลแบบไหนทำ หรือว่า หารูปแบบไหนต้นไม้ หรือว่าเราจะทำเป็นบ้าน ก็นั่งหาไปสักพักจนสรุปแล้ว เราก็ได้รูปนี้มา ตกลงเอารูปนี้แหละ จากนั้นเราก็เริ่มทำกันเลย แล้วก็ <laughs> มันยากอะนะ แต่ก็พยายามเข้าแล้วกันเนาะตัวเรา วันนี้ก็ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันดึกมากแล้วด้วย แล้วก็ เราหมดแรงที่จะทำต่อละ ไว้ทำใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย โอเค คือตอนนี้ยังนอนไม่หลับแล้วก็ แอบทำเพิ่มไปนิดหน่อยด้วย แล้วก็คิดว่า น่าจะทำเพิ่มอีกสักพักเลย สรุปแล้วมันก็ <coughs> ได้แค่เนี้ยแหละ คือ เรียกว่าไงอ่ะ มันดูแย่นะ มันดูไม่สวยเลยด้วยซ้ำ แต่ก็ มันไม่รู้จะทำยังไงต่อ มันไม่เหมือนในรูปด้วยซ้ำ แล้วก็ดูไม่สวยสุดๆไปเลย เราค่อนข้างผิดหวังมากเลยนะ เมื่อเทียบกับ ไอหอไอเฟลอันนั้นนะ อันนี้มันเหมือนจะง่ายกว่านะ แต่ความจริงแล้วมันค่อนข้างยากมากเลย หอไอเฟลมันยากแค่มีรายละเอียดยิบย่อยอะแต่ว่าอันนี้มันด้วยความที่มัน basic เกินไปด้วยมั้ง หรืออะไรต่างๆนานา มันเลยทำให้เราไม่ค่อยถนัดอะเราว่าเราชอบทำงานที่มัน มีรายละเอียดมากกว่า มันเลยดูออกมาแย่แบบเนี้ยนะ ก็ ทิ้งๆไปซะ ช่างมันเถอะ ถือว่านี่ fail ไป แล้วก็นี่เที่ยงคืนกว่าแล้ว ได้เวลานอนจริงๆแล้วล่ะ ฝันดีทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะ
พอตื่นมาแล้วได้เห็นงานตัวเองรู้สึกท้อเลยอะ นี่มันความล้มเหลวชัดๆ ฮ่า ช่างเหอะ ยังไงมนุษย์คนหนึ่งก็ล้มเหลวได้เป็นร้อยๆรอบอยู่แล้ว พังไป ช่างมันแล้วกันเนาะ งานหน้าค่อยเอาใหม่